ครับสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับในส่วนของวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมของนักเรียนชั้นป .หก นะครับเราก็เจอเจอกันเช่นเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับนักเรียนที่เข้ามาเรียนแล้วนะครับก็ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์นะครับรายงานตัวให้กับคุณครูด้วยเนาะนะครับจะได้รู้ว่าใครมาเรียนแล้วบ้างนะครับนะสำหรับวันนี้ครับเราจะมา ต่อกันในเรื่องของลักษณะภูมิอากาศในประเทศไทยนะครับต่อจากคราวที่แล้วนะครับคราวที่แล้วเราทิ้งท้ายกันไปเกี่ยวกับเรื่องลักษณะทางกายภาพนะครับของภาคต่างๆในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นชั่วโมงนี้เรามาต่อกันในเรื่องของลักษณะภูมิอากาศในประเทศไทยเดี๋ยวเรามาดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับความหมายของคำว่า ภูมิอากาศนะครับภูมิอากาศนะครับภูมิอากาศก็คือ ลักษณะของลมฟ้าอากาศนะครับนะของลมฟ้าอากาศที่มีอยู่ประจำในแต่ละ ท้องถิ่นซึ่งเกิดเป็นระยะเวลานานนะครับนะมีการพิจารณาจากค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิและก็ปริมาณน้ำฝนของแต่ละปีนะครับนี่คือลมฟ้าอากาศนะครับเพราะฉะนั้นอากาศเนี่ยเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับเราจะ รู้ได้จากไหนครับ รู้ได้จากความรู้ความรู้สึกนะครับรู้ได้จากความรู้สึกความรู้สึกร้อนความรู้สึกหนาวความรู้สึกเย็นอย่างนี้เป็นต้นอ่าอย่างนี้เราเรียกว่าอากาศนะครับนะทีนี้นักเรียนครับ ภูมิอากาศในประเทศไทยนะครับในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยจะมีลักษณะภูมิอากาศที่ ไม่เหมือนกันนะครับบางพื้นที่ร้อนบางพื้นที่ร้อนมากบางพื้นที่อากาศเย็นบางพื้นที่อากาศหนาวอย่างนี้เป็นต้นเกิดจากปัจจัยอะไรบ้างนะครับเกิดจากปัจจัยอะไรบ้างนะครับซึ่งก็มีหลายปัจจัยนะครับอ้าวมาดูปัจจัยข้อที่หนึ่งครับปัจจัยข้อที่หนึ่งครับคือที่ตั้งของพื้นที่นะครับที่ตั้งของพื้นที่ข้อที่สองครับคือความสูงของพื้นที่นะครับนะความสูงของพื้นที่สามครับคือความใกล้ความไกลจาก ทะเลนะครับสี่ครับคือทิศทางของลมประจำ อ่าห้าครับกระแสน้ำในมหาสมุทรนะนี่คือปัจจัยที่ทำให้ ในแต่ละภูมิภาคในประเทศไทยเกิดภูมิอากาศที่แตกต่างกันออกไปนะครับนะอ่าทีนี้ ประเทศไทยของเรานักเรียนครับนะบางคนทำไมบอกว่าประเทศไทยร้อนจังเลยเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับประเทศไทยของเราตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะและประเทศไทยของเราตั้งอยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตร อ่าเส้นศูนย์สูตรรู้จักเส้นศูนย์สูตรไหมครับเส้นศูนย์สูตรเนี่ยเราเรียนมาแล้วตอนป ห้านะครับเส้นศูนย์สูตรก็คือเส้นที่ลากจาก ทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออกหรือจากทางทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกเป็นเส้นที่แบ่งระหว่างซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้ออกจากกันนะครับนะเป็นเส้นที่ อยู่ในบริเวณที่เว้านะครับตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นบริเวณที่ โลกเนี่ยรับแสงแดดจากดวงอาทิตย์มากที่สุดเพราะนั้นจึงทำให้บริเวณตรงนี้ เป็นอากาศที่มันร้อนมากๆนะครับนี่คือสาเหตุที่ทำให้ประเทศไทยของเรามีอากาศค่อนข้างที่จะ ร้อนนะครับเพราะนั้นประเทศไทยตั้งอยู่ใน โซนร้อนนะครับตั้งอยู่ในโซนร้อนเนาะอ่ะอันนี้นักเรียนจำเอาไว้นะครับอ่ะต่อไปครับเดี๋ยวมาดูต่อนะครับอ่าภาพนี้ ภาพนี้เป็นแผนที่ที่แสดงให้เห็น ทิศทางของลมนะครับในหนึ่งปีนักเรียนครับในหนึ่งปีเราจะมีลมพัดผ่านเข้ามาในประเทศไทยสองชนิดนะครับชนิดที่หนึ่งครับคือลมมรสุม ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นะลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือครับลมนี้จะพัดอะไรเข้ามาครับจะพัดลมครับเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลมลมหนาว นะครับนะพัดความแห้งแล้งจากประเทศจีนเข้ามานะครับนะจึงทำให้ประเทศไทยนะครับเกิดฤดู หนาวครับนะฤดูหนาว นะครับนะทำให้ประเทศไทยของเราหนาวก็คือลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะครับ นะอ่ะ อีกชนิดหนึ่งครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ เรียกตามทิศทางของลมที่พัดเข้ามานะครับนักเรียนครับ อ่าเรียกตามทิศทางของลมที่พัดเข้ามานะครับเราเรียกว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อันนี้พัดอะไรเข้ามาครับพัด น้ำนะครับพัดฝนเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นอิทธิพลที่ทำให้ ประเทศไทยเกิด ฝนตกก็เกิดจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ เราก็อยู่ในหน้าฝนเพราะเกิดจากอิทธิพลของ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองนะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยมีลมอยู่สองชนิดที่พัดผ่านเข้ามานะครับนะคือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อยู่ตรงนี้นะครับกับอีก ชนิดก็คือลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดลมหนาวเข้ามานะครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัด ฝนเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นจึงทำให้ประเทศไทย มีฤดูขึ้นมานั่นเองนะครับอ้าวอีกอันหนึ่งครับอีกอันหนึ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับนะฮะเป็นตัวที่ทำให้ประเทศไทยเกิดฝนฟ้าคะนองเกิดน้ำท่วมฉับพลัน เกิดฝนตกหนัก เกิดจากอะไรครับเกิดจากพายุครับเกิดจากพายุครับพายุเกิด จากบริเวณแถวไหนครับพายุเกิดจากบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกแถวนี้ครับเกิดจากการ กดความกดอากาศต่ำนะครับเกิดเป็นการก่อตัวเกิดเป็นลมกระโชกแรงนะครับนะบริเวณตรงนี้เราเรียกว่าพายุโซนร้อน พายุโซนร้อนนะครับเมื่อพายุอ่อนกำลังตัวลงเราก็จะเรียกว่าพายุ depression นะครับแล้วก็จะพัดผ่านจากทางทิศตะวันออกมายังทิศตะวันตกเข้ามา สู่ประเทศไทยนะครับก่อนจะเข้ามาในประเทศไทยก็ผ่านอะไรก่อนครับผ่านเวียดนามผ่านประเทศลาวผ่านกัมพูชาแล้วก็เข้ามาในภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวัน ออกของประเทศไทยจึงทำให้ ประเทศไทยฝนตกหนักนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัย นะครับทำให้เกิดฝนตกหนักขึ้น โอเคนะครับนะอีกฝั่งหนึ่งครับอ่าอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นพายุเช่นเดียวกันครับแต่ว่าเป็นพายุที่เกิดขึ้นในบริเวณมหาสมุทรอินเดีย อ่านะครับในมหาสมุทรอินเดียเราเรียกว่าพายุไซโคลนครับนะที่ก่อตัวบริเวณแถวๆนี้ นะครับนะก็ทำให้เกิดฝนตกหนักเกิดพายุเกิดลมฟ้าอากาศที่ หนักขึ้นเช่นเดียวกันนะครับนะอ้าวโอเคนะครับ สำหรับทิศทางของลมแล้วก็พายุผ่านตรงนี้นะครับต่อไปครับมาดูลักษณะภูมิอากาศอขอโทษ ต่อไปครับมาดูลักษณะ ฤดูกาลของประเทศไทยครับ ลักษณะ ฤดูกาลของประเทศไทยนะครับกรมอุตุวิทยาครับ แบ่งประเทศไทยออกเป็นสองเขตด้วยกันนะครับนะก็คือหนึ่งครับคือประเทศไทยตอนบน นะครับนะประเทศไทยตอนบนก็หมายถึงทุกภาคครับยกเว้นภาคใต้ของประเทศไทย นะครับนะยกเว้นภาคใต้ของประเทศไทยต่อไปครับภาค เอ่อไม่ใช่ภาคสิครับต่อไปครับประเทศไทยตอนล่างครับประเทศไทยตอนล่างก็หมายถึงภาคใต้ของประเทศไทยเริ่มนับตั้งแต่จังหวัด เพชรบุรีลงไปทั้งหมดเลยนี่คือประเทศไทยตอนล่างนะครับนักเรียนอย่าไปสับสนกับ ภูมิภาคของประเทศไทยนะครับภูมิภาคของประเทศไทยแบ่งออกเป็นหก หกภาคด้วยกันใช่ไหมครับภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคกลางภาคตะวันตกอันนั้นเป็นภาคนะครับอันนั้นนับจากอะไรครับ แบ่งจากอะไรครับแบ่งจากลักษณะของพื้นดินหรือธรณีวิทยาแต่อันนี้แบ่งจากแบ่งจากอะไรครับแบ่งจากลักษณะภูมิอากาศนั่นเองนะครับ นะแบ่งจากลักษณะภูมิอากาศนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดู ฤดูกาลในประเทศไทยในเรียนครับฤดูกาลอ่าหรือฤดูในประเทศไทยมีกี่ฤดูครับ นักเรียนคิดว่ามีกี่ฤดูครับ สองหรือสาม หรือสี่อ่านะครับเดี๋ยวมาดูกันอ่ะ อ่าตัวนี้เป็น เดือนนะครับหนึ่งเดือน สองเดือนสามเดือนสี่เดือนนะครับหนึ่งปีมีกี่เดือนครับนักเรียน หนึ่งปีมีกี่เดือนครับหนึ่งปีมีสิบสองเดือนนะครับหนึ่งปีมีสิบสองเดือนนะครับเดี๋ยวมาดูประเทศไทยตอนบนนะครับประเทศไทยตอนบนประเทศไทยตอนบนนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสามฤดูด้วยกันนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสามฤดูด้วยกันนะครับมีฤดูอะไรบ้างหนึ่งครับคือฤดูร้อนนะครับฤดูร้อนครับฤดูร้อนเราจะเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์กลางเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงกลางเดือน พฤษภาคมนะครับ นะต่อไปครับฤดูที่สองครับคือฤดูฤดูฝนครับ ฤดูฝนเริ่มจากกลางเดือนพฤษภาคมไปจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายน นะครับนะต่อไปครับ สุดท้ายคือฤดูหนาว ฤดูหนาวนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ กลางเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ของปีถัดไป นะครับนะนี่คือฤดูกาลในประเทศไทยตอนบนทุกภาคยกเว้นภาคใต้ นะครับภาคเหนือก็มีสามฤดูใช่ไหมครับภาคอีสานก็มีสามฤดูภาคกลางก็มี สามฤดูภาคตะวันตกสามฤดูภาคตะวันออกสามฤดูนะครับโอเคนะอ้าวต่อไปมาดูประเทศไทยตอนล่างครับประเทศไทยตอนล่างเริ่มนับตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีเป็นต้นไปนะครับนะจะมีเพียงแค่สองฤดูเท่านั้น สองฤดูเท่านั้นครับมีเพียงแค่ฤดู ร้อนกับฤดู อะไรครับ ฤดูฝนเท่านั้นเองนะครับจะไม่มีฤดูร้อน นะครับเออขอโทษจะไม่มีฤดูหนาว นะครับไม่มีฤดูหนาวมีเพียงแค่ฤดูร้อนนะครับกับฤดูฝนเท่านั้นนะครับฤดูร้อนของประเทศไทยตอนล่างครับเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเดือน ธันวาคมไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมมีอยู่ทั้งหมดห้าเดือน นะครับนะบางปีก็สี่เดือนนะครับนะต่อมาครับฤดูฝนครับเริ่มต้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปจนถึงกลางเดือนธันวาคม มีประมาณเจ็ดเดือน นะครับนะนี่คือฤดูกาลใน ในประเทศไทยตอนตอนล่างนะครับหรือหลักการจำง่ายๆครับผม ฝนแปด แดดสี่ครับหมายความว่าฝนแปดเดือน แดดอีกสี่เดือนเท่านั้นเองนะครับนะทำไมภาคใต้ หรือประเทศไทยตอนล่างจึงมีเพียงแค่ สองฤดู เพราะอะไร เกิดจากอิทธิพลของ อะไรทราบไหมครับ เหตุผลที่ทำให้ประเทศไทยตอนล่างนะครับมีสองฤดู ก็เกิดจากอะไรครับเกิดจาก ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือครับที่พัดผ่านลงมานะครับนะส่วนตรงนี้นักเรียนครับนี่ครับเส้นนี้ครับเส้นนี้ครับสีแดงนะครับนะพัดปุ๊บมาครับนะก่อนจะถึงภาคใต้ผ่านอะไรครับตรงนี้ผ่านทะเลอ่าวไทยเมื่อผ่านทะเลอ่าวไทยปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับพัดน้ำ พัดน้ำไปด้วยใช่ไหมครับนะมันผ่านน้ำตรงนี้จึงทำให้ภาคใต้ นะครับประเทศไทยตอนล่างเนี่ยมีเพียงแค่สองฤดูเท่านั้นนะครับอ้าวอันนี้คือเหตุผลนะครับที่ทำให้ประเทศไทยตอนล่าง มีสามเอ่อมีสองฤดูนะครับทำให้ประเทศไทยตอนล่างมีสองฤดูนะครับนะอ้าวโอเคครับผมสำหรับ เนื้อหาในวันนี้นะครับลักษณะของภูมิอากาศในประเทศไทยและก็ลักษณะฤดูกาลในประเทศไทยนะครับนะอ้าวเดี๋ยวคุณครูจะทิ้งท้ายไว้ เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาวันนี้นะครับนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ ใน คลิปต่อไปนะครับในเนื้อหาต่อไปนะครับนะภาระงานของนักเรียนวันนี้ครับ ภาระงานของนักเรียนในวันนี้ครับให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง นะครับข้อที่หนึ่งครับข้อที่หนึ่งปัจจัยใดบ้างที่ทำให้ลักษณะภูมิอากาศแตกต่างกัน ข้อที่สองประเทศไทยตั้งอยู่ในบริเวณใด ข้อที่สามลมประจำที่พัดผ่านประเทศไทยได้แก่ลมอะไร ข้อที่สี่พายุโซนร้อนและพายุดีเปรสชันที่เคลื่อนตัวพัดผ่านประเทศไทยจะก่อตัวบริเวณใด ข้อที่ห้าในขณะนี้เราอยู่ในช่วงฤดูกาลอะไร ข้อที่หกในบริเวณใดในประเทศไทยที่ไม่มีฤดูหนาวเพราะอะไรนะครับหกคำถามในวันนี้นะครับนะเดี๋ยวส่ง ท้ายชั่วโมงนะครับอย่าลืมนะครับตอนที่นักเรียน ทำงานนะครับช่วยเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ นะครับไว้ให้ด้วยนะครับคุณคุณครูจะได้รู้ว่าเป็นของใครบ้างนะครับโอเคเนาะนะครับวันนี้สองเรื่องคือเรื่องอะไรครับลักษณะ ภูมิอากาศของประเทศไทยนะครับสองครับคือลักษณะ ฤดูกาลของประเทศไทยนะครับฝากไว้สองเรื่องวันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้อง ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ